น่าน ep สอง จาปาตีนะคะ ร้าน Hot Bread กับ Red Baked Bean อืมน่าทานมากเลย
บี
อาหารเช้าสำหรับชาววีแกนวันนี้ โอเค ทายเลยนะ อุ้ยร้อนๆเลยค่ะนี่
หรือ
ตอนนี้เรามาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านกันค่ะ
อันนี้คือมาพิพิธภัณฑ์นะครับ
พิพิธภัณฑ์
ป้าว่าไง มา
พิพิธภัณฑ์ค่ะ สถานแห่งชาติน่าน
รีวิว นี่นะครับ
หลังจากปรับปรุงแล้ว
หลังจากปรับปรุงแล้ว
สวยดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อครับผม
อื ม
อันนี้สันนิษฐานเป็นข้างซ้ายค่ะ เพราะว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยมีรอยเสียดสีกับงวง ไปชะเง้อดูได้ค่ะ มันจะไม่มีความโค้งๆมนๆเหมือนด้านนี้เนาะมันจะมีความก็เหมือนรากฟันเราอะค่ะเนาะงาก็คือส่วนฟันตัดคู่หน้าบนที่พัฒนากลายเป็นงาเนาะงาเนี่ยโดยส่วนนี้คือส่วนที่มีโผล่มามันก็จะมีความเงาความอะไรปกติพอมันได้ใช้งานนะคะด้านหลังเนี่ยมีจารึกด้วยนะคะ กิ่งนี้หนัก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นหน่วยโบราณ ช่างปัจจุบันได้ สิบแปด โล
โอ้สิบแปดโลเลยเหรอ่ะ
ก็หนักเพราะว่ามันตันค่ะ
อืม
อ่า ลึกเข้าไปเพียงแค่ สิบเจ็ด เซนเท่านั้น ส่วนครุฑนี่มาสร้างทีหลัง ถอดออกจากกันได้นะ
อืม
นะคะ มาถ่ายรูปแล้วอย่าลืมคนชาวบ้านเขาก็จะมา
เมื่อเรามาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน ที่เราไม่ควรพลาดเลยคือจุดเช็คอิน ซุ้มลีลาวดีค่ะ ช่วงนี้ที่เรามาไม่มีดอกออกเลย แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไร
เชิญชมค่ะ เรากำลังจะเดินทางขึ้นปัวนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสถนนสวยงาม เราจะมาดูซิว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง สบายดีปัว ระหว่างทางไปปัวนะคะ เราก็จะแวะที่หอศิลป์ริมน่านค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศกัน หอศิลป์ริมน่าน เป็นหอแสดงงานศิลปะของเอกชนขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า สิบสาม ไร่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ทางเข้าติดริมถนนทางหลวง ห่างจากตัวอำเภอเมืองน่านไปประมาณ ยี่สิบ กิโล เป็นแหล่งรวมศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดน่าน ก่อตั้งและดำเนินการโดยศิลปินชาวน่าน ชื่อคุณวินัยปราบริปู ศิลปินชาวน่านชื่อดังที่รักในศิลปะตัวอาคาร ไม่ได้ดัดแปลงจากคุ้มเวียงวังหรือตึกอื่นๆแต่อย่างใด แต่เป็นความตั้งใจของเขาที่ต้องการสร้างหอศิลป์ขึ้นในสภาพภูมิประเทศที่เป็นธรรมชาติ เพื่อให้คนที่มาเสพศิลปะนั้นได้ความรู้สึกสบายใจและพักผ่อน ภายในพื้นที่หอศิลป์มีอาคารสองหลัง หลังแรกเป็นอาคารสองชั้นขนาดใหญ่ที่ชั้นล่างจัดแสดงเป็นนิทรรศการขนาดใหญ่ รองรับภาพไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ภาพ เพราะฉะนั้นนิทรรศการที่มาจัดแสดงบริเวณนี้ จึงเป็นนิทรรศการระดับระดับชาติหรือเป็นศิลปินที่ต้องมีภาพจำนวนมากมาจัดแสดง ส่วนชั้นสองจัดแสดงผลงานและที่พักอาศัยของอาจารย์วินัย ส่วนอีกอาคารหนึ่งแต่เดิมเป็นห้องสตูดิโอเก่าของอาจารย์วินัย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านแวดล้อมร่มรื่นด้วยพันไม้นานาทุกคนคะ ถ้ามาน่านและกำลังเดินทางไปปัวและบ่อเกลือ อย่าลืมแวะหอศิลป์ริมน่านกันนะคะระหว่างทางที่เรากำลังจะไปที่พักอีกที่หนึ่ง เราก็แวะฟาร์มเห็ดหัวน้ำ ทานข้าวกลางวันกัน อร่อยอร่อยอย่างน่าชื่นใจเลยค่ะมาถึงที่นี่แล้ว อย่าลืมสั่งพิซซ่าเห็ดกันนะคะ ของดีของเด่นที่นี่เลยค่ะ เรากำลังเช็คอินที่โกโก้วัลเล่ค่ะ ว้าว ห้องสวยจังเลย
Welcome drink
มี welcome drink ด้วย เป็นอะไรนะนี่ช็อกโกแลต มิ้นท์โซดา
เออโซดา
จะทานให้อร่อยนะคะ ทาน
เปิดไฟด้วย
ทานแล้วนะ
ค่ะแต่ว่าตัวตัวช็อกโกแลตไม่มีนม
ถ้าถ้าถ้าไม่ ใช่ แต่ว่าถ้าเบานี่กินได้อันนี้ก็กินได้
ใช่อ๋อขอโทษทีค่ะตัว
ไม่ได้
white chocolate มีนม
โอเค
ตัวตัวที่ราดชมพูสีชมพูอะค่ะ
โอเค แล้วเอองั้นไปค่ะ
เดี๋ยวหนูไปถามบราวนี่แป๊บนึงนะคะ
โอเค แต่ตัวนี้กินไม่ได้เนอะ
ใช่ค่ะมันมีส่วนผสมของนม
โอเค ได้ ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาทานอาหารกับน้องหมอที่เลอคูซีน เชฟจบจากกองดองเบลอด้วย เรามาแวะย่อยอาหารที่ถนนคนเดินวัดปราง ตื่นเต้นดีใจ ที่ได้กลับมาเจอต้นลิกเดียมอีกครั้งหนึ่ง แค่กะมาเดินถนนคนเดิน วัดปราง เย้
หาผู้สัมผัส